อยู่กันในเกม SAOIF กับผม Dark Fox เมื่อไหร่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะไปลุยบอสชั้นที่หกเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นก็จะมารีวิวชุดของยูนะก่อนเลยแล้วกันนะ ก็เป็นอวตารนะฮะอ่าประมาณนี้เลยนะฮะ ผมว่าโคตรจะน่ารักเลยฮะ แล้วก็ดาบของเอจิหรือเปล่านะ เวลาฟันก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นลำแสงสีฟ้านะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปตะลุยบอสชั้นที่หกเลยละกันนะ โอเค ขอตัดคลิปก่อนละกันสักครู่หนึ่งนะฮะ เข้าสู่บอสชั้นที่หกนะฮะ ก็เป็นตัวอะไรเนี่ย น่าจะแมนติคอร์หรือเปล่านะฮะ ประมาณนี้ <laughs> สภาพนี้นะฮะ เป็นหัวเหมือนคนนะลำตัวเหมือนสิงโตนะ แล้วก็มีหางเป็นแมงป่อง มีปีกด้วย อ่า ต้องดู pattern ในการโจมตีก่อนละกันนะฮะ มีการพุ่งไปบนท้องฟ้าแล้วก็กระโดดลงมานะฮะ ต้องระวังแล้ว <laughs> damage น่าจะแรงน่าดูเลยนะฮะ ขึ้นไปอีกแล้ว แล้วก็ลงมาอีกแล้วนะฮะ ไปครับสับด้วยกัน นี่ไงล่ะสิ่งของอลิสฮะ ถอยมาก่อนแล้วกัน อือหือกับโดนกัด <laughs> โอเคฮะ ผมจะเล่นแบบ safe safe แล้วกันนะฮะ เท่าที่ผมทำได้นะ safe safe <laughs> พุ่งไป สามพันหกร้อย damage นะฮะ ได้อยู่นะ มาเลยเพื่อน เอ้ย skill นี่อีกแล้ว skill ล็อก <laughs> หลบได้ด้วย ว้าวนะฮะ โอเคฮะ สับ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 ไปแล้วก็หลบมาก่อนแล้วกันนะฮะ ถอยถอยถอยอือหือเกือบโดน เกือบโดน หลบได้นะฮะ โห damage สามร้อยกว่าเองเหรอหกร้อยฮะสามพันได้อยู่ หลบก่อน อือหือ ต้องระวังนะฮะ เย้ย เกือบโดนกัด โอเคฮะ มันกระโดดอีกแล้ว แล้วก็ลงมาฮะ สับไปฮะสามพัน damage โคตรแรงฮะ skill ของเอจินะฮะ แรงมาก <laughs> หลบได้อีกแล้ว ว้าว โดนด้วย เย้ย skill นี้อีกแล้วนะฮะ ผมโคตรเกลียดเลย มา กระโดดอีกแล้วอ่ะ เย้ย เกือบไปนะฮะ มารอก่อนแล้วกัน แล้วก็กระโดดอีกแล้วฮะบอส เข้าไปสับเลยแล้วกัน อือติดคีฮะ หลบก่อน เดี๋ยวโดนกัดฮะ อือ skill ล็อกมาอีกแล้วอ่ะ เยอะหลบได้ไงเนี่ย <laughs> หลบได้เฉยเลยนะฮะ โคตร lucky lucky มาก สับสับสับโดน damage ถอยกันแล้วกันนะฮะ เย้ย มีการแบบตะบัดหางเลยนะ นี่ไงล่ะสามพัน damage นะฮะ เดี๋ยวขอดู pattern ในการโจมตีอีกแล้วกันนะฮะ ไงต่อเนี่ย มีการวิ่งตามนะฮะ <laughs> มีการคำราม เฮ้ย skill ล็อกอีกแล้ว อือหลบได้นะฮะผู้สับ อ้าว วืด <laughs> skill วืดเฉยเลยฮะ ไม่ หลบได้นะฮะ แล้วก็ไงต่อ กระโดดอีกแล้วเหรอ นะฮะ เย้ย โดน damage พันเจ็ด สับสับสับแล้วก็ถอยฮะ skill นี้อีกแล้วนะ หลบไปได้ โอ้โห แดงละ แดงละ <laughs> เริ่มแดงแล้วฮะตอนนี้ฮะ เย้ย หลบก่อน ฮิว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 โอเคฮะ เต็ม มา สับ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 ฮะ แล้วผมติด skill อะไรเนี่ย โอเคฮะ พุ่งไป สองพัน damage เองเหรอ เย้ยกระโดดอีกแล้ว <laughs> ถอยกันฮะถอยกัน <laughs> ของเงียบก่อนแล้วกัน มันเริ่มจะแบบจริงจัง gaming ฮะตอนนี้ฮะ ผมว่า damage จากบอสตัวนี้คือมันก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เฮ้ย skill ล็อกอีกแล้วอ่ะ ผมโคตรเกลียดเลย <laughs> นะฮะ สับไปสับไป แล้วก็สอง skill นะฮะเย้ยโดน damage อีกนะฮะ ต้องฮิวละ มันกระโดดอีกแล้วแล้วก็ลงมาฮะที่เดิมเลย สับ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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โดนนะฮะพันสามพุ่งไปสองพันหกร้อยสิบเก้า damage นะฮะ <laughs> เย้ย ถ้า สะบัดหางนะฮะ หลบก่อน มันมาอีกแล้ว ก็เข้าไปสับฮะนี่ไง ถอยมาก่อนละกันเกือบโดนกัดนะฮะ เย้ยมันมาแล้วนะฮะหลบก่อนละกัน ยิงไปฮะยิงไป ใช้ธนูเลยละกันกระโดดอีกแล้วเหรอ ทางไหนเนี่ยด้านหน้าฮะยิงไปเลย อืมโดนเต็มๆฮะแล้วก็ skill ใหม่ฮะ skill นี้ของชินอนนะฮะโอ้โห skill นี่แบบ ช้ามากเลยอะนะฮะ action แบบโคตรช้า ยิงไปฮะยิงไปฮะพัน damage อะธนูโคตรแรง <laughs> อือหือ มันเปลี่ยนสีแล้วอะมันเป็นสีทองทองแล้วฮะ เย้ยหลบได้ ยิงไปยิงไปหลบก่อนแล้วกันแล้วก็อือหือโคตรใกล้โคตรใกล้นี่หลบก่อนหลบก่อน เย้ย skill ล็อกอีกแล้ว หลบได้นะฮะ แล้วก็ skill ชินอน ไม่โดน ไม่ อือหือ เล็งแล้วก็ยิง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 นะฮะก็โดนตบ <laughs> เย้ยโคตรใกล้ ถอยก่อนแล้วกันนะฮะ ยิงไป โดนอยู่เฮ้ย skill ล็อกอีกแล้ว พันห้า ยิงไปฮะ โดนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่โดนนะ <laughs> skill วืดอีกแล้วอ่ะ อืมแล้วก็เล็งแล้วก็ยิงยิงโดนตบอีกแล้วเกือบตายฮิวก่อนแล้วกันฮะรีบฮิวเลยรีบปั๊มยาฮะปั๊มยา <laughs> ผมว่าเปลืองมากอ่ะเปลือง potion นะฮะ สับเลยแล้วกันมา ใช้ดาบเลยฮะพุ่งไปวืดอีกแล้ว สับไปสับไปนะฮะสามพัน โดนมาหนึ่งพัน damage ฮะ แลกกันไปนะฮะ กระโดดอีกแล้ว ขอนี่ก่อนแล้วกันฮะติด skill นี่มัน skill พิษนะฮะ หลบก่อน สับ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 แล้วก็เฮ้ย skill ทำไมไม่ติดอ่ะเนี่ย skill อลิสไม่ติดนะฮะเมื่อกี้นี้ โอเคหลบก่อนแล้วกัน กระโดดอีกแล้ว อือหือฮิวก่อนฮะ อีกแค่นิดเดียวเองอะเลือดบอสเนี่ยสามพันหกร้อยได้อยู่ มาเล่นแบบหลบๆฮะแล้วก็สับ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 สวิตช์ไปเลยสวิตช์จีนะฮะ skill บอสอะไรนะเมื่อกี้นี้เป็นสีม่วงๆฮะน่าจะรุนแรงน่าดูนะ <laughs> อย่าเข้าไปใกล้ฮะอย่าโดนนะอย่าโดน ถ้าเกิดโดนนี่น่าจะเจ็บอะเจ็บหนักเลย อื้อหือสับฮะสับสับตรงหลังมันฮะ ตรงเข้าด้านหลังมันเฮ้ยกระโดดอีกแล้ว อือเกือบฮะเกือบ อีกแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยวก่อนนะ กดใช้ skill นี้ฮะ แล้วก็เข้าไปเลย เข้าไปสับมันนะฮะพุ่งไป ห้าพัน damage โคตรแรงเลยนะฮะ แล้วก็ สับสับสับอีกแค่นิดเดียวฮะ ทีเดียวเองเรียบร้อยนะฮะเกือบไปแล้วโอ้โหแต่ผมก็เกือบตายอยู่นะ เลือดเหลือ หกพัน กว่าๆนะฮะ จากหมื่นหนึ่ง <laughs> โอเคก็บอสก็เคลียร์ไปฮะ dungeon นี้ในชั้นนี้นะฮะ ลากเลือดอยู่เหมือนกันนะ high score นะฮะ สี่ร้อยสี่สิบสอง สกอร์เลยนะฮะได้มาแค่สองดาวเองอะโอ้โหเป็นโคตรน้อยเลยฮะ สกอร์แปดร้อยห้าสิบ บอรวมๆกันนะฮะ อืมกดออกเลยแล้วกันนะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย
おーい。